สวัสดีมีความสุขจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาสิพามาก้อยเห็ดพี่น้อง เป็นครั้งแรกของแม่ไอดาที่ก้อยเห็ด เพราะว่ามีพี่น้องเอฟซีเพิ่นว่าก้อยเห็ดกินแน่ว่าซั่นพี่น้อง สู่กินแน่ มื้อนี้แม่ไอดาสิมาก้อยเห็ดสู่กินเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง กะเทิงสิเฮ็ดเห็ดทอด เมนูเด็ดให้พ่อกับลูกคือเก่าแหละพี่น้อง จากนั้นแม่ดาก็สิแกงเห็ดกิน แล้วก็สิก้อยเห็ดซิมเบิ่งพี่น้อง ว่าสิแซ่บปานใด มาซิมนำกัน มาเฮ็ดนำกันเด้อจ้า ก้อยเห็ดแซ่บๆเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามของช่องแม่ไอด้า CHANNEL เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อันนี้ก็คือเห็ดที่แม่ไอดาเก็บมาได้เนาะพี่น้อง นี่ เฮาก็มาแยกไว้เลย ทั้งเห็ดผึ้งหวาน เห็ดเกาลัด เห็ดบับกี้ เห็ดบับกี้คือ หรือว่าเห็ดผึ้งขาเหลืองนะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สินำเห็ดผึ้งหวานลวกก่อนเลยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำเขาสิบ่ดำ เฮาสามารถใส่น้ำต้มเห็ดต่อไปได้พี่น้อง ต้มเห็ดชนิดอื่นได้อีก เมื่อต้มประมาณ 10 นาทีแล้ว เฮาก็เอาไปน็อกน้ำเย็นคือเก่าพี่น้อง วิธีขั้นตอนของแม่ดา นี่คือเฮาเอาไปน็อกน้ำเย็นเรียบร้อย นี่ก็เสร็จเรียบร้อย ได้แค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้หลายแล้ว ต่อจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำเก่ามันนี่แหละพี่น้อง ต้มเห็ดบับกี้หรือเห็ดผึ้งขาเหลืองต่อไปเลยพี่น้อง นี่ เต็มหม้อเลย นี่ ลวกจัก 10 นาทีคือกันพี่น้อง จากนั้นเฮาก็น็อกน้ำเย็นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือน็อกน้ำเย็นให้เรียบร้อย ขาวสะอาดน่ากินมากๆเลยพี่น้อง เห็ดบับกี้เนี่ย นี่เรียบร้อย สวยงาม สีสันสวยงามมากๆ สีเพิ่น แล้วก็แซ่บด้วยพี่น้อง อันนี้คือดอกอ่อนมัน ดอกแก่มันนี่แม่ดาก็สิแยกไว้ ดอกอ่อนก็สิเอาไปดองเนาะพี่น้อง นี่ดอกอ่อนเอาไปดอง ดอกแก่แน่ก็เอาไว้ตะขั่วใส่ไข่ จากนั้นแล้วก็ต้มเห็ดบับกี้ เอ้ยเนี่ย อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดเพิ่นสิน้ำดำพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือกัน สีสันเพิ่น ถ้าเฮาต้มเปลี่ยนน้ำ มันก็สิบ่ดำมากดอกพี่น้อง ต้องเปลี่ยนเป็นสองน้ำหรือสามน้ำอะ สีเขาสิสวย นี่เรียบร้อยพี่น้อง นะ ต้มสองน้ำ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นแม่ดาก็สิมาทำเห็ดผึ้งหวานชุบแป้งทอด เมนูเด็ดของน้องไอด้า น้องไอด้ามักกินหลาย พ่อก็มักพี่น้อง แม่ดาก็กินนิดหน่อย เพราะว่าแม่ดาบ่ค่อยมัก ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาก็ทำตามง่ายๆ ก็ทอด ทอด ทอด แล้วก็มีน้ำจิ้มไทย น้ำจิ้มฝรั่งสองอย่างแหละ พ่อกับลูกเพิ่นก็ชอบกินทั้งสองอย่าง ตอนนี้ก็สุกเหลืองเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ คนถ้ากินก็พร้อมคือกันพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวมานั่งรอกินแล้วพี่น้อง น้องไอด้า แซ่บคักบ่ลูกหลา
แซ่บมากครับ
โอ้ย บัดนี้ก็มาถึงเมนูของอีแม่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อีแม่ก็สิแกงเห็ดเนาะพี่น้อง แกงเห็ดรวม คืออันนี้คือน้ำยานางกระป๋องกับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเรียบร้อยแม่ดากินยี่ห้อนี้แหละพี่น้อง แซ่บ ชอบที่สุด อันนี้คือเห็ดที่เราลวกแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดสามอย่างเลยพี่น้อง สี่อย่างพุ้นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดบับกี้ เห็ดดำขาส้ม เห็ดเกาลัด อันนี้ก็คือบวบฝรั่งกับฟักทองนะพี่น้อง แล้วก็จะมีผักอีตู่ หัวจิงไค อยู่ระเบียงแหละพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างละ เฮาสิไปแกงกันเลยพี่น้อง อันนี้คือแม่ดาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วก็พริก แล้วก็พริกแกงที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็ทุบหัวจิงไคลงไปเลยพี่น้อง แม่ดาสิทุบๆ หั่นๆ ใส่ เวลากินก็เคี้ยวโดนหัวจิงไคหอม แซ่บอร่อย สูตรแม่ดาเฮ็ดแบบนี้ง่ายๆ แต่ว่ารับประกันความแซ่บพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเฮาก็ฮ้อนเรียบร้อยนะพี่น้อง เดือดเรียบร้อย เฮาก็สินำเห็ดของเฮาลงไปเลยจ้า เห็ดสามอย่างสี่อย่างเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดสามอย่างสี่อย่างนี่เป็นยาดีเด้พี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ แต่แม่ดามัก เก็บยามใดก็แกงยามนั้นพี่น้อง นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สดๆ มันแซ่บคักอีหลีพี่น้อง นี่ เฮาสิต้มไปสักพักหนึ่ง รอให้เห็ดของเฮาสุกดีๆ เฮาจั่งสิเอาเครื่องเคียงลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หม้อเฮาก็เดือดแล้ว แล้วก็เห็ดเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาฟักทองแล้วก็บวบลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเลยจ้า สักพักหนึ่งพอ เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง ตั้งหม้อต่อไป ให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่ง รอนะพี่น้อง บัดนี้พอฟักทองกับบวบเฮาเริ่มสุกนิดหน่อยแล้ว เฮาก็มาปรุงเครื่องเลยพี่น้อง เติมรสดี ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าลงไปตามใจชอบเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาสิตัดมะขามเปียกทุกครั้งที่แกงเห็ดนะพี่น้อง แม่ดาสิตัดเปรี้ยวนิดนึง พอนี่ใบมะขามอ่อน ป่งบ่ทันพี่น้อง <laughs> ให้ใส่มะขามเปียกเอาเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงตามใจชอบเลยพี่น้อง เสร็จแล้ว เวลาเฮาปรุงเรียบร้อย เฮาก็ชิมรสชาติตามที่เฮาต้องการเนาะพี่น้อง แม่ดาก็สิเน้นนัว ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ แล้วก็รสดี มื้อนี้แม่ดาบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่ดาใส่รสดีหลาย เน้นรสดี มันนัวดีพี่น้อง กับน้ำปลาร้าหลายๆ แค่นี้ก็แซ่บสุดแล้วพี่น้อง ชิมตามใจชอบเลยจ้า ถ้าพอดีแล้วก็บ่ต้องเติมอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตามใจปากเฮานี่แหละ อันใดเฮาแซ่บเฮาก็ใส่ไปเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ชิมแล้ว แม่ดาว่าพอดีแล้วล่ะ แต่ว่าแม่ดายามสิกินก็จั่งสิปรุงเติมใหม่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จากนั้นเฮาก็สินำลูกโดดและผักอีตู่สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตู่เล็มได้นำระเบียงหน่อยหนึ่งพี่น้อง พอได้กลิ่นหอม ว้ายพี่น้อง หอม หอม ผักอีตู่ใส่นิดเดียวหนึ่งก็หอมเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็คิดฮอดอีแม่ คิดฮอดอีพี่อยู่บ้าน อยากกินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมข้อง คือเพิ่นว่าละ คิดฮอดบ้าน ได้กินอีหยังอันแซ่บๆ อาหารที่อีแม่ลาวมักเนาะ แม่ดาก็คิดฮอดบ้านพี่น้อง เบิ่ง อัวลัวเลยพี่น้อง สะออนบ่พี่น้อง อยากให้พี่น้องกินนำคักเด้พี่น้องเอ้ย มันแซ่บคักอีหลีพี่น้อง แม่ดาบ่ได้เว้าเอาเด้พี่น้อง แซ่บ เรียบร้อยพี่น้อง ฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ คนรีวิวก็รอพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้แม่จะกิน
แกงอะไรคะ
แกง
แกงเห็ดไง
แกงเห็ดในครับ พ่อชอบ แม่ชอบมากมาก
แม่ชอบกินแกงเห็ดครับ ต่อไปก็สิเป็นเมนูก้อยเห็ดนะพี่น้อง ก็สิมาเก็บผักซะก่อนพี่น้อง ผักอยู่ระเบียงน้อยๆ ของแม่ไอดานี่แหละ พุ้นน่ะ กำลังแตกออกพี่น้อง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด้อ ผักก็ได้งาม ได้กินตลอดปีตลอดชาติ นี่สิเก็บผักอันนี้ล่ะพี่น้อง หอมเปรย์ไปใส่ก้อย แล้วก็บักพริก ไปใส่ลูกโดด ใส่ก้อย เก็บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก้านพลู คาวตอง บ่แม่นก้านพลูเนาะ เขาเอิ้นอิหยัง คาวตองเนาะพี่น้อง นี่ปงบ่ทันพี่น้อง <laughs> นี่สิเก็บผักแพวไปกินกับก้อยเห็ดแซ่บๆ แล้วก็หัวจิงไคไปหั่น หั่นใส่สดๆ หอมแซ่บพี่น้อง รับประกันความแซ่บเลย อันนี้คือผักที่แม่ดาเก็บมาจากระเบียงเนาะพี่น้อง สิมาใส่ก้อยเห็ด แล้วก็กินกับก้อยเห็ดนี่แหละพี่น้อง ผักสดๆ หัวจิงไคสดๆ ดาตัดใบมันออกพี่น้อง ใบมันบ่ถิ่มเด้อพี่น้อง แม่ดาสิเก็บไว้แต่เฮ็ดต้มน้ำชากินหอมๆ พี่น้อง เอาไปต้มใส่น้ำ ต้มเป็นชากิน บ่ถิ่มพี่น้อง มันหายาก มันแพง แม่ดากินเบิดฮอดใบฮอดนั่น มันเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเครื่องที่เราสิก้อยเห็ดมีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็คือก้อยเนื้อก้อยหมูบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่คือเห็ดที่แม่ไอดาต้มสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดสุกเรียบร้อย มีเห็ดเผิ้งหวานรวมไปด้วย แล้วก็เห็ดเกาลัด เห็ดบับกี้ มีข้าวคั่วนะพี่น้อง แล้วก็ผงชูรส พริกป่น มะนาว แล้วก็ต้นหอม ผักชี พริกลูกโดด แล้วก็หัวจิงไค ขาดบ่ได้พี่น้อง ก้อยเนี่ยแซ่บ หอมแดงใส่ไปพร้อมพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ แซ่บนัว แซ่บนัวครัวแม่ไอด้าเนี่ยนะพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง เฮาสิไปก้อยกันเลยเนาะจ้า ขั้นแรกเฮาก็สิเอาเห็ดของเราลงไปเลยพี่น้อง เห็ดที่เฮาผ่าเคิ่งมั่ง ดอกน้อยๆ เฮาก็ก้อยเป็นดอกไปเลยพี่น้อง แซ่บคัก เสร็จเรียบร้อย แม่ไอด้าก็สิเอาหยังลงก่อนดีพี่น้อง พริกป่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพริกป่นลงก่อน เอาหยังลงก่อนก็ได้คือกันละมั้งพี่น้อง แต่ว่าแม่ไอด้าก็ตามสูตรแม่ไอด้าเนาะ พริกป่นลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ไอด้าก็สิบีบบักนาวลงไปพี่น้อง ก้อยนี่เอารสเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยว เผ็ด เค็ม นัว <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง แม่ดาใส่ไปจักหน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง บักนาว เอา แม่ดาชอบกินเปรี้ยวๆ แต่เป็นครั้งแรกเด้พี่น้องที่แม่ดาก้อยนี่ เมนูก้อย ข้าวคั่วลงไปจ้า ข้าวคั่ว ใส่ คนว่าหอมข้าวคั่ว นัวหลายมันสิยึงเด้พี่น้อง ใส่หลายๆ มันก็สิยึงพะนะ แม่นบ่บุ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเนาะพี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ขอเวลาเปิดปลาร้าก่อนเด้อพี่น้อง ลืมเปิดไว้ ใส่ปลาร้าลงไปพี่น้อง ค่อยๆ เติม ค่อยๆ ปรุงเอาพี่น้อง มันสิเค็มเนาะ จากนั้นก็คนๆๆๆ คลุกๆๆๆ ให้เข้ากันเนาะพี่น้อง คลุกๆ ให้เข้ากันเรียบร้อย โอ้ย พี่น้อง หอมหอมข้าวคั่ว หอมอีหลีเด้อพี่น้อง ป๊าด ครั้งแรก ครั้งแรกคือสิเป็นตาแซ่บ เทิงแกงเทิงก้อยเลยมื้อนี้ จากนั้นเฮาก็ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แต่แม่ดาสิเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง ให้มันนัวๆ ผงชูรส น้ำปลาพอละ ขอน้ำปลาร้าอีกจักนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เรียบร้อย แม่ดาคิดว่าลงตัว สำหรับเผ็ดแม่ดาใส่แค่ช้อนเดียวเนี่ย แต่เพราะว่าสิใส่ลูกโดดไปนำพี่น้อง ใส่ลูกโดดไปนำก็แซ่บ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเฮาก็ตามด้วยเครื่องปรุงของเรา พวกหอมผักชี เห็นบ่ พริกหั่น แม่ดาใส่ลงไปด้วย แล้วก็มีลูกโดดด้วย ลงตัวพี่น้อง หอม อื้อหือ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับเอฟซีที่แนะนำมาว่าก้อยเห็ดสู่กินแหน่ มื้อนี้ก็ได้ก้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า โอ้ย พี่น้อง อั่วรั่ว ไปๆ พี่น้อง ไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก้อยเห็ดของแม่ไอด้า มื้อนี้เมนูเห็ดๆ ของแม่ไอด้าก็มีแกงเห็ด เห็ดชุบแป้งทอด ก้อยเห็ด รสเด็ด บอกเลยพี่น้อง บอกคำเดียวว่า แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย ก้อยเห็ด ไปลองก้อยกินเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we